ต้นจะมาเที่ยวสวนสัตว์ของคนข้างๆบ้านใช่ไหมมีอะไรบ้างนะ อันนี้ตัวอะไรลูก
นกหวีด
อันนี้ตัวนกนะคะ นกไปเดินดูซิมีอะไรอีกนู่นไปดูสวนสัตว์บ้านป้าแอดนี่ นี่ตัวอะไรเยอะเลยนี่เห็นไหม มีอะไรเยอะแยะเลย มีอะไรมะ
มีบาตา
อันนี้อะไรเอ่ยนี่
เป็ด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 
มีเป็ด มีเป็ดนะคะ มีอันนี้อะไรลูก นี่อะไร
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ไปหาปูกันเร็วเร็วเร็ว
รถนะพี่ต้น ต้นนี้มีไดโนเสาร์มีกระต่าย
ฟ้าผ่า
มีอะไรอีก
เขาจะถึงได้
มี
มีบ้าไฟน้องมีบ้าไฟ
เป็ด มีอะไรนะ มี butterfly
ว้าว
ผีเสื้อมีนก bird ใช่ไม่ใช่
นกเปมี
นี่มีเยอะเลยอู้นกนี่ ผีเสื้อ มีอะไรอีกนี่ลูกมีอะไรอีก มีผึ้ง
ทำไมผีเสื้ออยู่บนสุด
ไหนแล้วผีเสื้อ เอ้าก็ผีเสื้อบินไปข้างบนไง
อันเนี้ย
อันนี้ก็ผีเสื้ออยู่ข้างล่าง มีผึ้งด้วย มีนี่ผึ้งพี่ต้นเห็นผึ้งไหม
เห็นมีอันนี้ด้วย
อันนี้แมลงทับแมลงเต่าทองนี่ ไหนอันนี้เหรอ ใช่ นี่มีนกนี่อีกเดี๋ยวนี่นกนี่ โอ้นกมีหลายชนิดเลย นี่มียีราฟด้วยใช่ไหมยีราฟเยอะเลย มียีราฟแล้วมีอะไรนะมีแกะนี่เห็นแกะไหมน้องตัง
แกะ
แกะน้องตังดูแกะ
อยากเล่นอันนี้ด้วย
อันนี้อะไรเอ่ยยีราฟใช่ไม่ใช่
แม่ ยีราฟ
ยีราฟ ช้าอันนี้ตัวอะไรเอ่ยน้องตัง ตังนี่ข้างบนนี่ตัวอะไรลูก
อันไหนสีน้ำเงินเหมือนกัน
ไก่ค่ะ ดูซิน้องตังไปดูอะไร chicken ไก่เหรอ chicken มีไก่ โอ้สวนสัตว์
แม่
เหมือนสวนสัตว์เล็กๆนะคะ มีสัตว์นานาชนิดให้เด็กมาจับเล่น จัดสวนความสวยงามของสวนนะคะนี่